สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ โออิชิกรีนที ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นวันพีชนะครับทุกคนอ่านี่ครับ อันนี้จะเป็นลายของภาควาโนะคุนินะครับ ทุกคนอ่านี่ครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาครบทุกแบบครบทุกลายให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะครับ ผมอ่านี่ครับ นี่ครับ มีทั้งหมด สิบห้า แบบ สิบห้า ลายด้วยกันนะครับ ทุกคนนี่ครับ แล้วก็ยังมีลายพิเศษอีกหนึ่งลายนะครับ นั่นก็คือลายโกมุโกมุ ผลไม้ปีศาจของลูฟี่นะครับผมอ่านี่ครับ เท่ๆแบบนี้นะครับ รวมทั้งหมดเป็น สิบหก ลายนะครับ ทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขวดแรกเลยนะครับผมอ่าเอาเป็นขวดนี้แล้วกันครับ ขวดแรกนะครับ จะเป็นขวดใหญ่นะครับผมอ่านี่ครับ เป็นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ นี่ครับ เป็นลายลูฟี่เท่ๆแบบนี้นะครับ ภาควาโนะคุนินะครับ ทุกคนนี่ครับอ่ารสน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ ขวดสีเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นขวดใหญ่นะครับ ผมได้ขวดใหญ่มาแค่สองขวดนะครับ ทุกคนอ่าซึ่งจะเป็นลูฟี่กับโซโลนะครับอ่านี่ครับโตเอะอนิเมะนะครับลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับผมอ่าขวดที่สองนะครับ จะเป็นอุซบนะครับ ภาควาโนะคุนินะครับรสน้ำผึ้งผสมมะนาวอีกเช่นกันนะครับอ่านี่ครับ ลายเท่ๆแบบนี้นะครับผม ต่อไปครับ ขวดที่สามนะครับ เป็นลายของไคโดร้อยอสูรนะครับผมรสน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับอ่าสีเหลืองแบบนี้นะครับไคโดสุดแกร่งนะครับผมนี่บอสประจำภาควาโนะคุนินะครับอ่าต่อไปนะครับ เรามาดูนี่กันครับ ชาเขียวรสต้นตำรับนะครับ เป็นลายของโซโลนะครับ ทุกคนนี่เจ้าหัวมอสของเรานะครับ นักหลงทางประจำกลุ่มนะครับผมอ่าเท่ๆแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็น ลายของคิงนะครับอ่าลูกน้องของไคโดนะครับผมอ่าชาเขียวรสต้นตำรับนะครับนี่ขวดสีเขียวแบบนี้นะครับ เป็นลายของคิงเท่ๆแบบนี้นะครับผม ต่อไปครับผม เป็นลายของจินเบ อ่านี่ครับจินเบนะครับ รสชาเขียวต้นตำรับนะครับอ่าภาควาโนะคุนินะครับ ซึ่งได้มาเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่ครับ ต่อไปครับผมเรามาดูกันนี่กันเลยครับ นี่ครับลายชอปเปอร์นะครับผมกลิ่นองุ่นเคียวโฮ นี่ครับน่ารักน่ารักครับชอปเปอร์นะครับ คุณหมอชอปเปอร์ประจำกลุ่มหมวกฟางนะครับผมอ่าภาควาโนะคุนิครับ ชุดซามูไร อ่าต่อไปครับ นี่ครับกลิ่นองุ่นเคียวโฮลายนิโคโรบินอ่านี่ครับนี่นิโคโรบินนะครับผมภาควาโนะคุนินะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับผมเป็นลายของบิ๊กมัมนะครับ แม่ใหญ่ของเรานะครับกลิ่นองุ่นเคียวโฮเช่นกันนะครับภาควาโนะคุนินะครับผมอ่านี่ครับ จับคู่มากับไคโดเลยนะครับ ต่อไปครับผม อันนี้เป็นลายของซันจินะครับผมอ่านี่ครับ ชาเขียวรสแตงโมนะครับ ทุกคนนี่ชาเขียวรสแตงโมซันจิภาควาโนะคุนินะครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปครับผมเป็นลายของแฟรงกี้อ่ารสรสแตงโมนะครับผมชาเขียวรสแตงโมนะครับอ่านี่ครับแฟรงกี้ภาควาโนะคุนินะครับอ่านี่ครับ ต่อไปครับผมแจ็คแห่งภัยแล้งนะครับอ่าลูกน้องของไคโดนะครับผมนี่ครับ ชาเขียวรสแตงโมนะครับผมอ่าภาควาโนะคุนินะครับ นี่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมแจ็คแห่งภัยแล้งนะครับ ต่อไปครับเป็นแมวขโมยนามิแห่งกลุ่มหมวกฟางนี่ครับรสข้าวญี่ปุ่นนะครับผมอ่าขวดส้มๆนะครับรสข้าวญี่ปุ่นนะครับ นามินะครับผมภาควาโนะคุนินะครับอ่าน่ารักดีครับผม ต่อไปเป็นบุ๊กคุงนะครับผมอ่าลายบุ๊กคุงนะครับ เป็นรสข้าวญี่ปุ่นนะครับผมนี่ครับผมเท่ๆแบบนี้ครับ ภาควาโนะคุนินะครับอ่านี่ครับบุ๊กคุงนะครับ แล้วก็อีกขวดหนึ่งครับเป็นควีนนะครับอ่านี่ครับควีนลูกน้องของไคโดนะครับรสข้าวญี่ปุ่นขวดส้มๆนะครับ ภาควาโนะคุนินะครับ ทุกคนนี่ครับผมอ่านี่ครับ และสุดท้ายนะครับ ปิดด้วยลายพิเศษของเรานะครับ นั่นก็คือลายผลยางยืดโกมุโกมุนะนี่ครับผม นี่ครับโออิชิกรีนทีโกมุโกมุนะครับอ่าชาเขียวนะครับรสผลไม้รวมนะครับอ่าไม่ใช่รสผลโกมุโกมุนะครับ ทุกคนอ่าเป็นแค่ลายโกมุโกมุนะครับอ่าบนฝาก็มีรูปของผลไม้ปีศาจด้วยนะครับ ถือว่าดีไซน์ทำได้สวยทำได้เท่ดีนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมนะครับผมอ่านี่ครับ เปิดมาแล้วครับผมอืมหอมครับ ชิมเลยครับอืมชิมแล้ว ผมก็จะกลายเป็นมนุษย์ยางนั่นเองนะครับ ทุกคน <laughs> นี่ครับ ผมจะกลายเป็นมนุษย์ยางครับหมัดปืนยางยืดอ่าไม่ใช่นะครับ ผมอ่านี่ครับ นี่ครับผมรสโกมุโกมุนะครับอ่าไม่ใช่ลายโกมุโกมุครับรสผลไม้รวมนะครับ ผมอ่านี่ครับ แล้วยังมีรหัสใต้ฝาด้วยนะครับ ทุกคนไว้ลุ้นกันนะครับไว้ลุ้นชิงโชคกันนะครับอ่าส่งรหัสใต้ฝานะครับ ทุกคนโออิชิกรีนทีนะครับ รุ่นวันพีชภาควาโนะคุนินะครับ นี่ครับ มีทั้งหมด สิบห้า ลายนะครับ แล้วก็ลายพิเศษอีกหนึ่งลายรวมเป็นทั้งหมด สิบหก ลายนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบวันพีชไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน สวัสดีครับ